สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิว อี พี ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ไปรับชมบริษัท King Power จัดกิจกรรม ล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทย
การที่คนไทยเด็กไทยในยุคของน้องเนี่ยวันหนึ่งเราจะขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไกลเกินฝันไหมหรือว่ามันเป็นไปได้
มีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะว่ายุคสมัยใหม่เขาก็มีเทคนิคอะไรใหม่ๆเยอะ
เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามฟุตบอล King Power ภายในบ้านพักสวัสดิการข้าราชการกองทัพอากาศทุ่งศรีกัน ถนนเดชะตุงกะ ดอนเมืองกรุงเทพมหานคร บริษัท King Power จัดกิจกรรม ล้านลูกล้านพลังสร้างฝันเด็กไทย โดยมีนักเตะในตำนานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวสมอร์แกนได้เดินทางมาเป็นแรงบันดาล
คุณ King Power มากๆนะครับที่วันนี้
ใจให้กับเด็กๆที่มารอต้อนรับ
เรามีกิจกรรมสิ่งเดียวกันกับที่ในอังกฤษหรือว่าในสหราชอาณาจักร
ห้าร้อยกว่าชีวิต จากนั้นก็ได้จัดกิจกรรมให้เด็กๆที่ได้รับคัดเลือกจากฝ่ายจัดการแข่งขันร่วมเตะฟุตบอล และรับลูกฟุตบอล ตลอดทั้งถ่ายรูปร่วมกับ เวสมอร์แกน เด็กๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้มีแต่รอยยิ้มและความสนุกสนาน ตลอดทั้งยังได้ลูกฟุตบอลของ King Power กลับไปฝึกฝนพัฒนาตัวเองที่บ้านอีกด้วยคนละหนึ่งลูก มีผู้ใหญ่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อาทิเช่น หนึ่ง พลอากาศโทถากูลนาครทรรพ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศ สอง นายสาโรจน์พลฤทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตดอนเมือง สาม นางสาวออนวสาเลี้ยงองอาจหัวหน้าฝ่ายการศึกษาสำนักงานเขตดอนเมือง และ สี่ นายชายอัศวะพิญญาหรือพี่แป๊ะผู้ใหญ่ใจดีภาคประชาชนเขตดอนเมือง
ลูกอาหารเนาะใครยังไม่ได้รับ
ถ้าถ้าได้กลิ่นใบเตยมาเนี่ย
ของเราแน่ เข้ามาถ่ายภาพร่วมกัน หลังจากมีโอกาสได้แจกฟุตบอล